คือการประปาส่วนภูมิภาคหรือว่ากปภ.เนี่ยมีการดำเนินโครงการกปภ.ปลูกป่าเพื่อแผ่นดินเพื่อเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 9 เพิ่มพื้นที่สีเขียวสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับป่าต้นน้ำนะคะมีการนำร่องค่ะจัดกิจกรรมปลูกป่าที่แรกที่บ้านป่าสักงามอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นแหล่งน้ำดิบที่สำคัญของปปภ.แล้วก็ยังมีการจัดกิจกรรมครบรอบ100 ปีวันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอรวมพลังฟื้นฟูแหล่งน้ำสร้างฝายบ้านป่าสักงามนะคะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามจากรายงานค่ะ
การประปาส่วนภูมิภาคหรือกปภ.ดำเนินโครงการกปภ.ปลูกป่าเพื่อแผ่นดินเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร Father's Land ปี 2566 เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวและสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับป่าต้นน้ำนำร่องจัดกิจกรรมปลูกป่าที่แรกณบ้านป่าสักงามอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งบ้านป่าสักงามเป็นแหล่งน้ำดิบที่สำคัญของกปภ.โดยได้รับการสนับสนุนต้นไม้ยืนต้นจากศูนย์เพาะชำกล้าไม้เชียงใหม่กรมป่าไม้จำนวน 200 ต้นประกอบด้วยพันไม้ยางนาพยอมมะค่าโมงปีบแคนา กระทุ่มบกทรงบาดาลขี้เหล็กบ้านส้มเขียวหวานขนุนและมะขามยักษ์ตลอดจนยังได้รับความร่วมมือจากสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพประชาชนจิตอาสาและผู้นำชุมชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมนอกจากนี้กปภ.ทั้ง 234 สาขาทั่วประเทศจะร่วมกันดำเนินโครงการปลูกป่าเพื่อแผ่นดินโดยการปลูกต้นไม้ให้ทั่วทุกพื้นที่รับผิดชอบของกปภ.ได้แก่บริเวณสำนักงานโรงกรองน้ำและพื้นที่ชุมชนใกล้เคียงเพื่ออนุรักษ์ป่าไม้ให้อยู่คู่กับชุมชนซึ่งช่วยให้ความร่มรื่นลดภาวะโลกร้อนลดการเกิดภัยแล้งและภัยธรรมชาติอย่างยั่งยืน พร้อมกันนี้การประปาส่วนภูมิภาคหรือกปภ.ยังได้จัดกิจกรรมเฉลิมฉลองวาระครบรอบ 100 ปีวันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เพื่อน้อมรำลึกในพระกรุณาธิคุณรวมพลังจิตอาสาฟื้นฟูระบบนิเวศแหล่งน้ำสร้างฝายในพื้นที่ชุมชนบ้านป่าสักงามอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่อย่างสมพระเกียรตินำร่องอนุรักษ์ฟื้นฟูระบบนิเวศแหล่งน้ำด้วยการปล่อยปลาตะเพียนขาวกว่า 50,000 ตัวและสร้างฝายกั้นน้ำให้ประชาชนมีน้ำสะอาดปลอดภัยในการอุปโภคบริโภคอย่างยั่งยืนในพื้นที่กปภ.สาขาเชียงใหม่บ้านป่าสักงามอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งถือเป็นแหล่งต้นน้ำที่สำคัญของประเทศและในปีงบประมาณ 2566 ถึง 2570 กปภ.ทุกเขตจะดำเนินการอนุรักษ์ฟื้นฟูระบบนิเวศแหล่งน้ำในพื้นที่อย่างต่อเนื่องสอดคล้องกับพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอที่ทรงห่วงใยด้านสาธารณสุขมุ่งยกระดับสุขภาพอนามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีของพสกนิกร
การที่เรามีแหล่งน้ำนะคะ ซึ่งการประปาส่วนภูมิภาคก็เล็งเห็นถึงความสำคัญที่จะต้องให้มีน้ำพอเพียงที่จะใช้ผลิตน้ำประปาไปตลอดทั้งปี เราก็จะส่งเสริมสร้างฝายชะลอน้ำที่เราร่วมกันสร้างในครั้งนี้นะคะ นอกจากนี้ชุมชนนี้มีแหล่งน้ำขนาดพอสมควรอยู่ที่ชาวบ้านเนี่ยได้ใช้เป็นแหล่งทำมาหากินนะคะ จับสัตว์น้ำไปอุปโภคบริโภคอะไรพวกนี้ค่ะ เราก็มาปล่อยพันธุ์ปลาในวันนี้ด้วยนะคะ